นี้จะรีวิวชุดชั้นในซัมมิตสีดำมีห้าแบบ สีดำซัมมิตรุ่นนี้เรียกว่า Rainbow ค่ะ Rainbow สีดำของเขาจะเป็นลายลูกไม้แฟชั่นตัวนี้จะเป็นตัวแพงที่สุด ดำของเขาเห็นไหมคะ Rainbow ที่บอกว่ามันไม่ได้พิสดารเกินกว่าคนอื่น ก็ยังย้ำว่าไม่ได้พิสดารอันนี้คือหลังเขาจะเป็นหลังเต็มอย่างนี้นะคะ หลังเต็มนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวที่สองก็เป็นดำ รุ่นเก่า แต่ว่าก็เป็นรุ่นขายดี ลายลูกไม้เหลือบขาวเรียกว่า power back ไม่ใช่รุ่นนะคะ คือชื่อเขา ชื่อสีเขาเป็นแบบนี้ หลังเขาจะมีทั้งหลังเว้า power back นะแล้วจะมีทั้งหลังเต็มนะคะ อันนี้ power back เนี่ย rainbow ต่อไปดำที่สามคือดำที่เป็นอีออนเทปนวด จะมีเทปนวดในตัวอย่างนี้เนี่ย อันนี้กลับจากด้านในมาใส่มีดำมีม่วงเนี่ย อันนี้กลับด้านในมาใส่หุ่นให้ดูเพื่อให้เห็นชัดเจน แยก texture ลายของเขาให้เห็นชัดเจน มีดำมีม่วงนะคะ ตัวนี้จะหนานิดนึง และดำตัวที่สาม คือดำแขนยาว เป็น bodysuit มีแขนค่ะ แขนยาว ทำให้ปกปิด แขนที่ห้อยของเราได้ แต่ถามว่ามันพยุงแขนจริงๆไหมมันมันไม่ได้พยุง แต่ถ้าตัวเขาอาจจะพยุงตัวได้ ส่วนดำตัวที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ดำตัวที่ห้าขอโทษค่ะหนูพูดผิดดำตัวที่ห้าเรียกว่าสี black เป็นรุ่นลิลลี่บูเก้ยี่สิบเอ็ด เป็นหลังเว้าค่ะนี่ก็คือตัวนี้ ใช่ ก็คือดำมีทั้งหมด ดำที่หนึ่ง Rainbow ดำที่สอง power black ดำที่สามอีออนเทปนวดดำที่สี่แขนยาวดำที่ห้าคือ ดำลิลลี่บูเก้ยี่สิบเอ็ดทั้งสามอันเนี่ยอยู่ที่ความชอบส่วนตัวอยู่ที่คนที่มีงบเหลือและก็ส่วนตัวที่เป็นหลังสูงเนี่ยเหมาะกระชับเก็บหลังต้องเป็นคนที่ช่วงตัวสูงหลังสูง เป็นคนที่สูงไม่ใช่คนตัวเล็กตัวเตี้ยถ้าเป็นคนตัวเตี้ยหรือคนที่มีปัญหาต้องการล็อกสะโพกหรือมีปัญหาเรื่องสะบ้าเรื่องเอวเนี่ยจะใช้ตัวหนาคือตัวนี้ที่เป็นเทปนวดอันนี้มีความพิเศษ ตัวนี้จะมีความพิเศษ มีรุ่นสั้นกับรุ่นยาวรุ่นยาวก็จะยาวทั้งสองอันราคาเท่ากันกางเกงซัมมิตชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยเขาจะทำทั้งรุ่นสั้น และรุ่นยาวไม่ว่าสีใดก็ตาม เทปนวดก็จะทำรุ่นสั้นรุ่นยาวเนี่ยรุ่นสั้นกับรุ่นยาวค่ะ นะคะสีม่วงก็จะมีทั้งรุ่นสั้นรุ่นยาว ตัว power back ก็จะมีทั้งรุ่นสั้นและรุ่นยาวต่างกันแค่สามนิ้วค่ะ เนี่ยต่างกันแค่สามนิ้วดังนั้น ทั้งรุ่นสั้นรุ่นยาวเขาขายราคาเท่ากันนะคะตัวเรนโบว์ก็จะมีทั้งรุ่นสั้นและรุ่นยาวค่ะเนี่ย เนี่ย เรนโบว์ก็จะมีทั้งรุ่นสั้นและรุ่นยาว ถามว่าทั้งสามสีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง มันต่างกันที่ราคา ลายลูกไม้ยิ่งใหม่ก็ยิ่งแพง ผ้าทอเหมือนกันหมดเลยค่ะ ไม่ได้พิสดารกว่ากันนะคะ ถ้าคนที่ต้องการประหยัดแล้วก็ไม่ต้องการแนวแฟนซีและมีงบเหลือน้อย แต่อยากดูแลสุขภาพ ปวดหลัง ต้องการกระชับสัดส่วน หนูแนะนำว่าให้ใช้สีดำแบบนี้ เพราะราคาถูกกว่าตัวนั้นน่ะ ยิ่งลูกไม้แพงพิสดารก็ยิ่งแพง ดังนั้นสีดำแบบนี้จะเป็นสีดำที่ถูกแล้วก็ขายดีที่สุด และเป็นการซื้ออย่างชาญฉลาดที่สุดค่ะ เพราะว่าไม่ต้องไปจ่ายค่าลูกไม้ราคาแพงๆ เพราะว่ามันไม่ได้พิสดารหรือดีเกินกันเลย ค่ะ เห็นไหมลูกไม้แค่ลูกไม้ตรงเนี้ยเป็นดำเรียบก็ถูกลงไปแล้วเนี่ยเห็นไหมลูกไม้ตรงนี้เป็นดำเรียบ แต่ถ้าเปลี่ยนลูกไม้เป็นด่างขึ้นมา เห็นไหมมันเริ่มแพงขึ้นมาหมื่นหนึ่งอันนี้ก็แพงขึ้นมาอีกเป็นหมื่น เพราะฉะนั้นซื้ออย่างชาญฉลาด ควรซื้อสีดำ ธรรมดาก็พอแล้วค่ะ สีดำธรรมดาตัวนี้เราทำซื้อสองชิ้นมือสองสองชิ้นเรามีนะ เรามีนะเรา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 แถมถุงน่องแถมถุงเท้าแถมน้ำยา เราจัดโปรให้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยตามนี้เลย แค่นี้ค่ะ คลิปนี้ขอสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทุกท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ เผื่อว่าอาจจะไม่เข้าใจว่าบางทีคนขายเขาจะบอกเราว่า สีดำรุ่นใหม่ รุ่นใหม่แปลว่าใหม่กว่ามันไม่ใช่เครื่องยนต์นะคะ มันเป็นแค่ชุดชั้นใน คุณไม่ได้ซื้อตู้เย็น ดังนั้น คุณไม่ได้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ลูกไม้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ส่งผลอะไรกระทบกับการใส่ ลูกไม้แค่แฟชั่นสำหรับคนที่สาวๆที่มีงบเหลือ คนที่มีตังเหลือก็ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าคนมีตังน้อย ก็หนูก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นรุ่นนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ